อยู่2ประการหลักๆคือ งานส่วนที่ 1 งานด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยทั่วราชอาณาจักร การประกาศใช้ กฎอัยการศึกเป็นความจำเป็น ซึ่งเป็นกฎหมายความมั่นคงสูงสุด เพื่อให้อำนาจเจ้าหน้าที่ สามารถหยุดความรุนแรงได้ทันที โดยที่ผ่านมากฎหมายปกติปัจจุบัน ไม่สามารถยุติความขัดแย้งความรุนแรงได้เลย ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนทุกหมู่เหล่า ให้ประชาชนได้มีโอกาสเรียนรู้และเคารพกฎหมาย เพื่อลดความขัดแย้งต่อไปในอนาคต ทั้งหมดนั้นยึดหลักกฎหมายและสิทธิมนุษยชน อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่นั้นจะพยายามใช้อำนาจเท่าที่มีอยู่ เท่าที่จำเป็น ไม่ใช้อำนาจเกินเลยเกินขอบเขต ทำให้ประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุด ระมัดระวังการละเมิดสิทธิมนุษยชน หากเมื่อสถานการณ์กลับไปสู่ภาวะปกติ จะได้กลับไปใช้กฎหมายปกติให้เร็วที่สุด ในส่วนของการประกาศห้ามบุคคลออกนอกเขตสถานหรือเคอร์ฟิวนั้น มีความมุ่งหมายเพื่อให้คสช.สามารถจัดระเบียบและดูแลความสงบเรียบร้อย ให้เข้าสู่ภาวะปกติได้โดยเร็ว อาจจะมีผลกระทบอยู่บ้างต่อเสรีภาพในการเดินทางและการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนอยู่บ้าง ในระยะแรกอาจต้องเข้มงวดเพื่อแยกแยะผู้ก่อเหตุ ผู้ใช้ความรุนแรงกับประชาชนโดยทั่วไป สกัดกั้นการขนย้ายอาวุธสงคราม วัตถุระเบิด และการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆเช่นยาเสพติดอาชญากรรม การลักลอบขนส่งสิ่งผิดกฎหมาย รวมทั้งการปราบปรามกลุ่มติดอาวุธ ที่ได้ก่อเหตุความรุนแรงมาอย่างต่อเนื่องในห้วงที่ผ่านมาและมีแนวโน้มจะขยายตัวมากขึ้นต่อไป ตามที่มีผลการจับกุม กลุ่มผู้ก่อเหตุ และอาวุธสงครามสิ่งผิดกฎหมายและความผิดอื่นๆ โดยมีการปฏิบัติงานร่วมของเจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจทหาร ได้อีกเป็นจำนวนมากตั้งแต่ 22 พฤษภาคมเป็นต้นมา เรานั้นตระหนักดีถึงผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนจากการเคอร์ฟิวเช่นกัน จึงได้มีการประกาศลดระดับการเคอร์ฟิวลงตามสถานการณ์ ซึ่งในห้วงที่ผ่านมาคสช.ได้ผ่อนคลายมาตรการดังกล่าวไปแล้วระดับหนึ่ง โดยมีการปรับลดเวลาจากเดิม 22:00 ถึง 05:00 ปัจจุบันเป็นเที่ยงคืนถึง 04:00 ทั้งนี้หากเหตุการณ์เป็นปกติมากยิ่งขึ้น พื้นที่ใดที่ไม่มีสถานการณ์ หรือมีความเสี่ยง หรือเป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว จะได้รับการพิจารณาปรับลดมาตรการลง เพื่อให้ธุรกิจการท่องเที่ยวและการบริการอื่นๆมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และจะนำไปสู่การยกเลิกได้ในไม่ช้าหรือโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามที่ผ่านมานั้นระหว่างมีการประกาศห้าม ได้มีมาตรการบรรเทาผลกระทบโดยการยกเว้นให้แก่ประชาชนหน่วยงานที่มีความจำเป็นเช่นแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลการขนส่งผู้ป่วยเจ็บ การขนส่งเชื้อเพลิงการเดินทางไปต่างประเทศการเดินทางของพนักงานที่ทำงานเป็นผลัดในห้วงเวลากลางคืน โดยการขออนุญาตกับด่านตรวจทหารตำรวจในเส้นทางที่สัญจร ซึ่งการดำเนินการที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประชาชนทุกครอบครัวมีความสุขมีความปลอดภัย ทุกคนได้กลับไปอยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตากันหลังจากที่ประสบกับสถานการณ์เสี่ยงภัยอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความรุนแรงและการชุมนุมที่ยาวนานกว้างขวาง ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากว่า 6 เดือน และดำรงชีวิตอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งมาเกือบ 9 ปีเต็ม สำหรับการเชิญบุคคลมารายงานตัวนั้นมีความจำเป็น ทั้งนี้เป็นการเชิญผู้ที่อยู่ในความขัดแย้งทั้งโดยตรงและโดยอ้อมเช่นแกนนำ ผู้สนับสนุนนักวิชาการและอื่นๆซึ่งอาจเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงหรือโดยอ้อมที่อาจเกิดขึ้นได้ รวมทั้งบุคคลบางคนที่อาจมีอิทธิพลในเชิงสัญลักษณ์ในการระดมมวลชนสร้างความขัดแย้งขึ้นมาอีก จากการแสดงความคิดเห็นตามกระบวนการประชาธิปไตย อย่างไรก็ตามหากการแสดงออกดังกล่าวมีผลกระทบต่อความสงบสุขโดยรวม ก็จะถูกเชิญตัวมาชี้แจงคัดแยกไปดูแลเพื่อสงบสติอารมณ์และคิดทบทวนว่าที่ผ่านมานั้นได้ทำอะไรไปบ้างซึ่งอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างตามความเชื่อถือหรือเหตุผลส่วนตน เพื่อให้เกิดการยอมรับความคิดที่เห็นแตกต่างและคิดได้ว่าเราจะมีส่วนช่วยและร่วมมือกับทุกกลุ่มทุกฝ่าย เพื่อนำพาประเทศชาติไปข้างหน้าได้อย่างไร ซึ่งตามปกติแล้ว พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกมีอำนาจควบคุมตัวได้7 วัน หากมีความผิดก็จะต้องถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไปเช่นส่งตัวให้เจ้าที่ตำรวจส่งฟ้องศาล บุคคลที่ถูกเชิญตัวมาบางคนอาจถูกควบคุมตัวแล้วแต่กรณีเช่น 1-2 วัน 3-4 วัน 5-6 วัน อย่างไรก็ตามหากมีพฤติกรรมที่ส่อไปแนวทางใช้ความรุนแรงจะถูกควบคุมนานกว่าคนอื่นแต่ไม่เกิน7 วัน โดยจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีทั้งในส่วนของความเป็นอยู่หลับนอนอาหารการกินไม่มีการบังคับขู่เข็นซ้อมทรมานพันธนาการหรือละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่อย่างใด สำหรับผู้ที่ไม่มารายงานตัวนั้นต้องถือว่าไม่ให้ความร่วมมือในการสร้างความปรองดองและยังคงมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เอาชนะฝ่าฝืนกฎอัยการศึกโดยไม่เคารพกติกากฎหมายความมั่นคงสูงสุดในปัจจุบันซึ่งจะต้องถูกดำเนินการอย่างเด็ดขาดตามกระบวนการยุติธรรมต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลบางกลุ่ม บางฝ่ายที่ยังคงต่อสู้ด้วยความรุนแรงโดยใช้อาวุธสงครามหรือวัตถุระเบิด ก็จะต้องถูกปราบปรามอย่างเด็ดขาดเช่นกัน เราจะต่อสู้ด้วยกันด้วยการยึดเพียงแนวความคิดของตน หรือการตีความกฎหมายเพื่อเข้าข้างแต่ละฝ่ายไม่ได้อีกแล้ว เพราะมีแต่จะก่อให้เกิดความแตกแยกไม่มีที่สิ้นสุด คนส่วนใหญ่ทั้งประเทศไม่มีความสุข ประเทศขาดเสถียรภาพและความน่าเชื่อถือจากต่างประเทศ เสื่อมถอยไปดังนั้นทุกกลุ่มทุกฝ่ายต้องหันมาร่วมมือกันเสริมสร้างความรักความสามัคคีความปรองดองสมานฉันท์ยุติการใช้ความรุนแรงต่อกัน สิ่งใดที่จะเป็นข้อขัดแย้งหรือเห็นต่าง ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ก่อน และให้นำมาหารือเพื่อหาทางออกให้เป็นที่ยอมรับของทุกกลุ่มทุกฝ่าย เพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้ และคืนความสงบสุขให้กับประชาชนทุกหมู่เหล่า การประกาศห้ามชุมนุมทางการเมืองหรือต่อต้านคสช.เกิน 5 คนนั้นมีความจำเป็น เนื่องจากช่วงนี้นั้นเป็นระยะเริ่มแรกของการปฏิบัติงานคสช.ต้องการให้เกิดความสงบสุขและปลอดภัยอย่างแท้จริงโดยทันทีคสช.ไม่สามารถให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมาแสดงความขัดแย้งต่อต้านได้ เพราะจะเป็นเหตุให้ฝ่ายอื่นๆออกมาต่อสู้กันอีก จนทำให้เหตุการณ์บานปลายขยายตัว ดังนั้นจึงอยากจะขอร้องให้ประชาชนทุกพวกทุกฝ่ายอย่าได้ออกมาชุมนุมในห้วงนี้ เพื่อจะได้ไม่เกิดการปะทะกันหรือเกิดเป็นปัญหาเพิ่มเติมขึ้นมาอีก อย่างไรก็ตามคสช.มีความจำเป็นที่ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อผู้ที่มาชุมนุมทุกพวกทุกเหล่า ทุกฝ่ายที่ละเมิดการประกาศห้ามดังกล่าวด้วยมาตรการที่เหมาะสมในการปฏิบัติของแต่ละกลุ่มต่อไป การระงับควบคุมสื่อต่างๆบางสื่อหรือบางสถานีหรือบางระบบบางรายการนั้น ในระยะนี้มีความจำเป็นอย่างมากเนื่องจากตลอดระยะเวลาประมาณ 9 ปีที่ผ่านมานั้น รวมถึงการชุมนุมประท้วงล่าสุด 6 เดือนที่ผ่านมา ได้มีการใช้สื่อทุกประเภทรวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆมาบิดเบือนปลุกระดมปลุกปั่นต่อสู้และสร้างความเกลียดชังต่อกันมาอย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีทั้งถูกและผิด มีเจตนาดีต่อบ้านต่อเมืองก็มี ทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นมาตามลำดับมีการข่มขู่การใช้ความรุนแรงต่อกันต่อฝ่ายตรงข้าม และมีการสร้างความเข้าใจผิดต่อผู้ที่เห็นต่าง หรือประชาชนที่อยู่ตรงกลาง จนทำให้เกิดความสับสนต่อความเข้าใจของประชาชนอยู่ตลอดเวลา ฝ่ายหนึ่งมองเห็นความไม่ชอบธรรมซึ่งมีหลายเรื่องที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วหรือกำลังดำเนินการอยู่ ในส่วน อีกฝ่ายหนึ่งโต้แย้งด้วยข้อกฎหมายอำนาจรัฐและด้วยความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ทำให้ไม่สามารถยุติปัญหาลงได้ด้วยวิธีทางของประชาธิปไตย นอกจากนั้นยังมีการเผยแพร่ความคิดเห็นของนักวิชาการ และผู้ที่ไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงที่มีข้อมูลไม่ครบถ้วน ทำให้เกิดความสับสนในสังคม เกิดการทำให้การแก้ไขปัญหายุ่งยากขึ้นไปอีก จึงจำเป็นต้องมีการระงับสื่อดังกล่าวเป็นการชั่วคราวอย่างไรก็ดีคสช.ไม่ได้มีนโยบาย ปิดกั้นสื่อสังคมออนไลน์ทุกประเภทแต่อย่างใด สำหรับการปรับย้ายข้าราชการของทุกกระทรวงทบวงกรม เป็นเรื่องภายในของทุกหน่วยงาน โดยมีเหตุผลและความจำเป็นในการดำเนินการเพื่อลดความขัดแย้งที่มีอยู่มาแต่เดิม ส่วนประเด็นที่กล่าวหาว่าเป็นการโยกย้ายอีกฝ่ายหรือเป็นการรังแกข้าราชการนั้น หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ทั้งนี้ในข้อเท็จจริง สืบเนื่องมาจากว่า ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาในอดีตกับกระบวนการใช้อำนาจรัฐในทุกพื้นที่ หรือมีอำนาจในการบริหารองค์กรรวมทั้งเป็นข้าราชการที่สามารถทำหน้าที่ให้กับรัฐ แต่ก็ไม่สามารถทำให้รัฐบาล ดำเนินการแก้ไขปัญหาหรือลดความขัดแย้งภายในองค์กรหรือระหว่างส่วนราชการกับประชาชนในพื้นที่ได้ จึงมีความจำเป็นต้องปรับเพื่อเกิดความเหมาะสม ในการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นนโยบายจากคสช.ให้ส่วนราชการต่างๆโดยปลัดกระทรวงและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการในกรอบอำนาจของตนเอง สำหรับในส่วนที่มีการปรับย้ายข้ามกระทรวงหรือสังกัดหน่วยงานอื่นที่อยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็จำเป็นต้องใช้อำนาจของหัวหน้าคสช.ในการอนุมัติและลงนาม ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความไว้วางใจกับประชาชนและสังคม ให้เกิดการยอมรับไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดส่วนบุคคลแต่ประการใด ยังเคารพเกียรติยศของความเป็นข้าราชการในทุกองค์กรอยู่เสมอ งานส่วนที่ 2 การขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดินให้ได้โดยเร็วที่สุด หลังจากที่การบริหารราชการแผ่นดินสะดุดหยุดอยู่กับที่มาหลายเดือน จนงบประมาณปี 2557 หยุดชะงัก บางรายการ ไม่สามารถเบิกจ่ายหรือดำเนินการได้ ประชาชนส่วนราชการเดือดร้อนจากปัญหาดังกล่าว จำเป็นต้องปลดล็อกหาทางออกด้วยรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม จากนั้นจะต้องดำเนินการในเรื่องของการจัดทำงบประมาณปี 2558 ให้ได้ทันกำหนดเวลา ซึ่งวาระการจัดทำงบประมาณใกล้จะสิ้นสุด ทั้งนี้เพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้ ในปี 2558 โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะได้ทันต่อการเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ที่จะมาถึงในปลายปีหน้านี้ หลักการสำคัญของคสช.ในการบริหารราชการในสถานการณ์ไม่ปกติ ในปัจจุบัน คือการใช้ระเบียบบริหารงานปกติ ของทุกส่วนราชการให้มากที่สุดเว้นในเรื่องที่เป็นปัญหาติดค้างหรือปัญหาเร่งด่วน ทั้งนี้คสช.มิได้ไปสั่งการส่วนราชการให้ปฏิบัติหรือไม่ต้องปฏิบัติในสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือผิดระเบียบ เพื่อผลประโยชน์ใครแต่ประการใด หรือคสช.ตกลงใจเองโดยพลการ เพียงแต่จัดคณะทำงานประสานงานหรือฝ่ายต่างๆร่วมกับข้าราชการประจำจากแต่ละกระทรวงไปร่วมกันขับเคลื่อนงานให้มีประสิทธิภาพรวดเร็วโปร่งใสได้รับความพึงพอใจและไว้วางใจจากประชาชน การใช้จ่ายงบประมาณที่เกรงว่าคสช.จะมาใช้จ่ายงบประมาณอย่างไม่จำกัดนั้นขอเรียนว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างต้องอยู่ในระเบียบวินัยการเงินการคลังของทุกกระทรวงทบวงกรม รวมทั้งมีการหารือสอบถามกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ด้านกฎหมายสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลาเพื่อให้เกิดความรอบคอบก่อนการดำเนินการ การใช้จ่ายงบประมาณ จะไม่ใช้จ่าย จนเกินกำลัง จนเสียวินัยการเงินการคลังของประเทศ และไม่เกินยอดหนี้สาธารณะ ซึ่งกำลังตรวจสอบตัวเลขที่แท้จริงในปัจจุบัน ในยอดงบประมาณที่ใช้ไปแล้วและยังไม่ได้ใช้ ซึ่งจะมีผลผูกพันต่างๆอีกมากมาย เพื่อยกระดับความน่าเชื่อถือในด้านการเงินการคลังของประเทศในสายตาของต่างประเทศและสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนต่างประเทศ ที่จับตามองสถานะเศรษฐกิจการเงินขีดความสามารถของประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ ว่าควรจะมาร่วมลงทุนอีกหรือไม่ ทั้งนี้โชคดีที่ไทยมีพื้นฐานทางเศรษฐกิจดีอยู่แล้ว หากมีการขับเคลื่อนที่ดีต่อไปน่าจะไม่น้อยหน้าใครในภูมิภาคอาเซียนและของโลกในอนาคต การใช้จ่ายงบประมาณปี 2557 จะเริ่มจาก แผนงานโครงการที่ค้างคาอยู่อย่างเร่งด่วน ซึ่งมีผลกระทบต่อประชาชนเศรษฐกิจโดยรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งความต้องการพื้นฐานของประชาชน เงินทุนหมุนเวียน หรือเงินหมุนเวียนในระบบ ซึ่งได้ดำเนินการจากการจ่ายเงินจำนำข้าวที่ติดค้างอยู่ประมาณ 92,000 ล้านบาท ขณะนี้ได้เริ่มทยอยจ่ายไปแล้วเป็นบางส่วน แผนงานโครงการที่ได้อนุมัติไปแล้วแต่ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากติดขัดปัญหา ระเบียบคำสั่งกฎหมาย ในรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งจะดำเนินการเร่งตรวจสอบจัดลำดับความเร่งด่วนและดำเนินการให้เร็วที่สุด โดยเฉพาะงบประมาณที่จะทำให้เกิดผลต่อเงินหมุนเวียนในระบบ งบบรรเทาภัยพิบัติการซ่อมแซม สาธารณูปโภคปัญหาความเดือดร้อนความเร่งด่วนเฉพาะหน้าเป็นต้น โดยไม่ได้เป็นการใช้งบประมาณจำนวนมากในโครงการขนาดใหญ่แต่อย่างใด สำหรับโครงการขนาดใหญ่เช่นโครงการมูลค่า2ล้านล้าน 3.5 แสนล้านนั้นจะนำมาพิจารณาดูใหม่อย่างรอบคอบว่าโครงการใด ที่เป็นประโยชน์ สามารถนำสู่การปฏิบัติได้ โดยจะแยกเป็นเฉพาะเรื่อง แยกพิจารณา แยกการดำเนินการใหม่ทั้งหมด เพื่อให้เกิดการเริ่มต้นได้อย่างโปร่งใส เช่นรถไฟรางคู่ รถไฟฟ้า ระบบสาธารณูปโภคอื่นๆที่จำเป็น ต้องดำเนินการก่อน โดยจะหาวิธีการเริ่มต้น โดยการใช้งบประมาณประจำปี หรือใช้การลงทุนโดยภาคเอกชน ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดภาระการใช้จ่ายจากการกู้เงินจำนวนมาก อาจจะเป็นภาระผูกพันในระยะยาว แต่ต้องโปร่งใสมีประสิทธิภาพ ไม่ทำทั้งหมดทุกแผนงาน โครงการจะต้องเริ่มต้นด้วยการบูรณาการเกิดประโยชน์เกื้อกูลซึ่งกันและกัน โครงการต่อโครงการกระทรวงต่อกระทรวง ในงบงานประเภทเดียวกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนโดยรวม จะไม่ทำแผนงานโครงการตามฐานเสียงหรือเหตุผลทางการเมือง ทำให้ประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมทั่วถึง เช่นอดีตที่ผ่านมา เป็นเวลายาวนาน ทั้งนี้จะนำไปหารือในการจัดทำงบประมาณปี 58 มอบนโยบาย ให้ดำเนินการตามนั้นและน่าจะอยู่ในการพิจารณาดำเนินการของรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรี ที่จะจัดตั้งโดยเร็วที่สุด ให้ทันก่อนการเริ่มต้นปีงบประมาณ 2558 คือ 1 ตุลาคม 2557 เป็นต้นไป การจัดทำและการดำเนินการด้านงบประมาณทุกแผนงานโครงการ จะใช้การดำเนินการให้ใกล้เคียง กับการมีรัฐบาลปกติที่สำคัญ จะเน้นให้สามารถรับการตรวจสอบได้ในเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณ จากหน่วยที่รับผิดชอบในการตรวจสอบ ตามกฎหมาย ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใสเป็นธรรมและมีการใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน การขุดลอก คูคลอง การสร้างถนนเส้นทาง เชื่อมต่ออาเซียน หรือซ่อมแซมให้ใช้การได้ดีขึ้น จะต้องรีบดำเนินการโดยทันทีแต่ต้องไม่เป็นภาระกับรัฐบาลใหม่และเป็นปัญหาอื่นๆในอนาคตได้อีก โดยเน้นการใช้จ่ายงบประมาณโดยการบูรณาการหน่วยงานและงบประมาณของหน่วยที่รับผิดชอบ ต้องร่วมมือกัน สำหรับราคาพืชผลทางการเกษตรอื่นนั้นอีกหลายอย่างที่มีปัญหา ก็กำลังพิจารณาหามาตรการดูแลให้เกิดความยั่งยืน ว่าจะทำได้อย่างไรในปีงบประมาณ 2558 ทั้งนี้เพื่อไม่ให้นำไปสู่โครงการประชานิยม ซึ่งจะเกิดปัญหาตามมาอีกมากมายในอนาคต โดยให้แนวทางไปพิจารณาในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต สนับสนุนปัจจัยในการผลิตเช่นปุ๋ยเมล็ดพันธุ์เครื่องมือ การพัฒนาพันธุ์การส่งเสริมตลาดรวมการเกษตรทุกพื้นที่ พัฒนาผลผลิตเพิ่มขึ้นจากเดิม โดยให้ใช้พื้นที่น้อยลง เพิ่มการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง และหาวิธีการใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบภายในประเทศ เพื่อเพิ่มมูลค่าจากวัตถุดิบให้สูงขึ้น ราคาสินค้าก็อาจจะต้องให้เป็นไปตามกลไกตลาดการค้าเสรี มุ่งเน้นการเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตรให้สูงขึ้น แข่งขันกับประเทศอื่นได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันคสช.ได้เร่งรัดให้มีการจ่ายหนี้ให้กับชาวนาอย่างเร่งด่วน อีกประการหนึ่งคือจากการที่ธกส.มีการติดค้างการจ่ายเงินกับชาวนามาเป็นเวลานานทำให้ชาวนาเสียโอกาสคสช.กำลังพิจารณาว่าจะให้ความช่วยเหลืออย่างไร ซึ่งคงจะต้องพิจารณาในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง สำหรับการส่งเสริมการค้าเสรีอย่างเป็นธรรม การลดการผูกขาด การจัดตั้งตลาดกลาง การควบคุมราคาสินค้าสำหรับอุปโภคบริโภค การลดหรือเพิ่มภาษีต่างๆกำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาดำเนินการ รวมทั้งให้มีการกำหนดพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ ส่งเสริมโรงงานขนาดเล็กตามแนวชายแดนและชนบท หรือช่องทางผ่านแดนที่สำคัญ เพื่อให้แรงงานที่ผิดกฎหมาย ไม่เข้ามาหางานในพื้นที่ตอนใน ลดความแออัดของพี่น้องประชาชนคนไทยที่ต้องเข้ามาหางานในเมืองใหญ่ให้มากที่สุด ในส่วนของด้านพลังงาน อยู่ในระหว่างการพิจารณาว่าจะมีมาตรการดูแล ปรับปรุงได้อย่างไรบ้าง แต่ทุกอย่างคงต้องอยู่ในกติกาวินัยการเงินการคลังกฎเกณฑ์กติกาของตลาดหลักทรัพย์ บริษัทมหาชน รวมทั้งการพิจารณาจัดตั้งกองทุนในภาคเอกชนเพิ่มมากขึ้น ตลอดจนหาวิธีดำเนินการจัดตั้งกองทุนประเทศขนาดใหญ่เพื่อลดการลงทุนของรัฐ สำหรับในส่วนของรัฐวิสาหกิจ กำลังพิจารณาทบทวนปรับปรุงให้ดีขึ้นให้ทันสมัยเร่งพิจารณาถึงการพัฒนาความมั่นคงด้านพลังงานของไทย รวมทั้งเร่งพัฒนาในเรื่องพลังงานทดแทน ทั้งจากลมแสงแดดและพืชพลังงานอื่นๆให้เหมาะสมโดยเร็ว คณะกรรมการรัฐวิสาหกิจต่างๆ หรือบอร์ดนั้นมีความจำเป็นจะต้องปรับให้อยู่ในระเบียบมีมาตรฐาน มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ มาบริหารงานให้มีความโปร่งใสมีการตรวจสอบและมีการกำกับดูแลกิจการที่ดี กล่าวโดยสรุปคือประเทศ และประชาชนชาวไทยยังมีปัญหา ซึ่งมากมาย ต้องได้รับการแก้ไขและจัดระเบียบ และจะต้องดำเนินการแก้ไข ทุกอย่างให้ได้โดยเร็ว ที่ผ่านมานั้นเวลาในการแก้ปัญหาของประเทศชาตินั้นได้สูญเปล่าไปกับความขัดแย้งของคนภายในชาติไปมากพอแล้ว เราจำเป็นต้องเดินหน้าต่อไป เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญสำหรับ โรดแมปของคสช.ระยะที่ 1 ช่วงแรกของการควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ จะดำเนินการในเรื่องของการปรองดองสมานฉันท์ให้เร็วที่สุด ในกรอบเวลา 2-3 เดือน นอกจากงานด้านความมั่นคงและขับเคลื่อน ได้เริ่มจัดตั้งศูนย์การปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปทั้งในส่วนกลางและในระดับพื้นที่ เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปในระยะที่ 2 ทั้งนี้ทุกพื้นที่ต้องเริ่มจากครอบครัวหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดคสช.ได้มอบหมายให้กรมน.รับผิดชอบในการดำเนิน ทั้งนี้ได้เริ่มรวม กลุ่มจากเล็ก มาใหญ่ขึ้น เพื่อให้ผู้เห็นต่างได้พบปะพูดคุยกันแต่เนิ่น และมิให้เป็นปัญหาต่อไปในระยะที่ 2 รวมทั้งการจัดตั้งคณะทำงานเตรียมการปฏิรูป เพื่อเตรียมการสู่การปฏิบัติ ให้พร้อมในระยะที่ 2 โดยปราศจากความขัดแย้งตั้งแต่บัดนี้ ซึ่งมิได้มีการดำเนินการในเรื่องของการปรับโครงสร้างของส่วนราชการใดๆ หรือเรียกผลประโยชน์ค่าตอบแทนหรือการนิรโทษกรรมใดๆทั้งสิ้น ระยะที่ 2 การใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว ซึ่งกำลังดำเนินการจัดทำอยู่ในฝ่ายกฎหมาย จะมีการจัดตั้งสภานิติบัญญัติ สรรหานายกรัฐมนตรี ตั้งคณะรัฐมนตรี เพื่อบริหารราชการ ร่างจัดทำรัฐธรรมนูญ พร้อมกับการตั้งสภาปฏิรูป เพื่อปฏิรูปแก้ไขในทุกเรื่อง ที่ทุกฝ่ายต้องการ และเป็นที่ยอมรับ โดยน่าจะใช้เวลาประมาณ1 ปี ส่วนที่จะมากกว่าหรือน้อยกว่านั้น ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความร่วมมือของทุกพวกทุกฝ่าย หากสถานการณ์เรียบร้อยเป็นปกติ ปฏิรูปสำเร็จปรองดอง สมานฉันท์กันทุกฝ่าย ประชาชนมีความรักความสามัคคีกัน ก็จะเริ่มดำเนินการก้าวเข้าสู่ระยะที่ 3 ระยะที่ 3 การเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ ที่ทุกคนทุกฝ่ายทุกพวกพอใจ กฎหมายมีความทันสมัยในทุกด้าน รวมทั้งกฎระเบียบกติกาต่างๆที่ได้รับการแก้ไข เพื่อให้ได้คนดีสุจริตมีคุณธรรม มาปกครองบ้านเมืองด้วยหลักธรรมาภิบาล สิ่งต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่อาจจะสำเร็จได้โดยเร็ว อย่างที่ทุกคนต้องการได้เลย หากยังไม่มีความสงบเกิดขึ้น การประท้วงด้วยความไม่เข้าใจในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง และไม่เข้าใจ ในเหตุผลการควบคุมอำนาจในครั้งนี้ว่าทำเพื่อประเทศไทยและคนไทยทุกคน ซึ่งจะต้องส่งผลดี ประเทศได้ในอนาคตอันใกล้ ผมคิดว่าคนไทยทุกคนเหมือนผม ไม่มีความสุขมาประมาณ9 ปีแล้ว ขณะนี้ทุกคนอยู่ในความสงบ มีความสุขมากขึ้น ตั้งแต่วันที่ 20 และ 22 พฤษภาคม เป็นต้นมาคสช.ไม่ต้องการ ก้าวเข้าสู่อำนาจ ไม่ต้องการใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อผลประโยชน์ใดๆเลย แต่ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปไม่ได้ และถ้าทหารและข้าราชการ ทุกคน ไม่ทำอะไรเลย ใครจะมาดูแลท่าน ใครจะมาแก้ปัญหาให้ท่าน ในเมื่อประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์เดินหน้าต่อไปไม่ได้ ด้วยความขัดแย้ง เจ้าหน้าที่ถูกตำหนิ ประชาชนเกิดความไม่ไว้วางใจ การบังคับใช้กฎหมายปกติทำไม่ได้ ทั้งนี้ขอให้เชื่อมั่นในการปฏิบัติงาน ของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ให้ความร่วมมือกับข้าราชการพลเรือนตำรวจทหาร ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ประเทศชาติต้องมาก่อนเสมอ ความรู้สึกของชาวต่างประเทศ เราเข้าใจดีถึงกฎเกณฑ์ของสังคมโลกในปัจจุบัน เป็นโลกของประชาธิปไตย แต่ขอให้เวลาเราในการปรับเปลี่ยนทัศนคติค่านิยม และอะไรอีกหลายอย่าง เพื่อแก้ประชาธิปไตยของไทยให้เป็นสากลถูกต้องชอบธรรมรับผิดชอบเสียสละ นึกถึงประโยชน์ของประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายทุกพื้นที่ ทั้งประชาชนเสียงข้างมากเสียงข้างน้อย ต้องได้รับความพึงพอใจอย่างทั่วถึงกัน หากทุกคนร่วมมือกัน จะนำพาประเทศก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงปลอดภัยและยั่งยืน ทุกอย่างก็จะผ่อนคลายไปตามลำดับ เราเข้าใจว่าทุกคนคงต้องเลือกประเทศชาติก่อน ประชาธิปไตย ที่จะต้อง เตรียมการแก้ไขปรับปรุงนั้นก็จะมาถึงใน ระยะเวลาที่ไม่นานนัก มีเรื่องอื่นอีกมากมายที่พวกเราต้องช่วยกันทำช่วยกันคิด ก็คงไม่สำเร็จหากยังมีการประท้วงหรือไม่ร่วมมืออยู่ ขอเวลา ให้เราได้แก้ไขปัญหาให้ท่านโดยเร็วจากนั้นทหารก็จะกลับไปทำภารกิจของเราต่อไป และจะคอยเฝ้ามองประเทศชาติ และประชาชนชาวไทยก้าวต่อไปข้างหน้าสู่อนาคตด้วยความสุขแบบยั่งยืน ตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเป็นที่รักยิ่งของชาวไทยทุกคน สวัสดีครับ